ถ้าทารกหรือลูกน้อยของคุณมีลักษณะอุจจาระดังต่อไปนี้ ควรพาไปพบแพทย์ครับ จากคลิปก่อนหน้าที่ได้เล่าไปนะครับว่าอุจจาระที่แสดงถึงสภาวะสุขภาพดีจะมีลักษณะยังไงบ้าง ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าอุจจาระที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ ควรพาลูกน้อยของคุณไปพบแพทย์ได้แล้วครับ ลักษณะแรกนะครับ อุจจาระมีลักษณะสีแดงเลย หรือว่ามีเนื้อคล้ายซอสมะเขือเทศ สีประมาณนี้นะครับ ลักษณะอุจจาระที่มีสีและเนื้อลักษณะนี้จะหมายถึงมีเลือดปนอยู่จำนวนมาก อาจเกิดภาวะผิดปกติภายในลำไส้ได้นะครับ เช่น ภาวะลำไส้กลืนกันภาวะลำไส้อักเสบ หรืออาจเป็นได้ถึงภาวะติดเชื้อ E. coli O157 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการติดเชื้อที่ค่อนข้างรุนแรง ทั้งนี้หากลูกของคุณมีภาวะอาเจียนร่วมด้วย หรือว่ามีไข้ ควรรีบพาไปพบคุณหมอเลยครับ แต่มันมีรายละเอียดอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าอุจจาระของลูกคุณมีลักษณะสีแดงเป็นเหมือนเส้นด้ายเส้นเล็กๆนะครับปนอยู่ในอุจจาระเนี่ย เราจะจัดว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ เพราะว่าอวัยวะภายในของน้องเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่นะครับ อาจเกิดการบาดเจ็บจากการย่อยอาหารหรือว่าเคลื่อนที่ของลำไส้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมชาติ ทั้งนี้เนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่นะครับสังเกตลักษณะของอุจจาระต่อเนื่องอีกสักวัน 2 วันดูว่าดีขึ้นหรือหายไปไหม ลักษณะอุจจาระแบบที่2นะครับที่ควรระวังนะครับคืออุจจาระมีสีดำหรือว่าค่อนข้างเข้มประมาณนี้นะครับลักษณะอุจจาระสีดำเนี่ยจะคล้ายๆในผู้ใหญ่ก็คือ เกิดภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร โดยเฉพาะช่วงทางเดินอาหารส่วนต้นกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้ส่วนต้น เลือดที่ออกในบริเวณทางเดินอาหารส่วนต้นนี้จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน แล้วกลายเป็นสีเข้มขึ้นจนพบในอุจจาระครับ แนะนำว่าให้พาไปพบแพทย์ เพื่อทำการตรวจร่างกายโดยละเอียดครับว่ามีปัญหาเลือดออกในส่วนไหน ลักษณะอุจจาระสุดท้ายนะครับที่ควรจะพาไปพบคุณหมอนะครับคือลักษณะสีขาวหรือว่าครีมอ่อนประมาณนี้นะครับจะเกิดจากการที่น้ำดีที่อยู่ในทางเดินอาหารนะครับที่ผลิตจากตับแล้วก็ออกมาจากถุงน้ำดีนี่แหละ ไม่รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันกับอุจจาระซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยอาจเป็นไปได้ถึงหลาย ๆ สาเหตุรวมถึงภาวะท่อน้ำดีตีบตัน หรืออาจเกิดจากภาวะติดเชื้อไวรัสร่วมด้วยครับ ถ้าเกิดมีลักษณะอุจจาระนี้ควรพาไปพบแพทย์ครับครับ และวันนี้เราก็ได้รู้นะครับว่าลักษณะของอุจจาระที่ควรพาไปพบแพทย์มีลักษณะยังไงบ้าง แล้วคลิปหน้านะครับที่มีความรู้อะไรจะมาแชร์มาเล่าให้ฟังก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย
春風がまた朝。